คุณเคยดูดวงชะตาจากหมอดูบ้างไหมคะ หากเคย คุณอาจเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ในคราบของหมอดูดวงชะตา หลอกลวงเอาเงิน อย่างกรณีที่เกิดขึ้นกับคุณพัชราพรอินตะตาล เธอตกเป็นเหยื่อและสูญเงินไปกว่า ห้าพัน บาทค่ะ
วันนั้นนะคะคือแบบว่าเรานั่งทานข้าวอยู่เขาก็เลยมาขอนั่งนั่งทานข้าวด้วยตรงข้ามกันนะคะแล้วก็แบบว่าทักตอนแรกก็ทักเรื่องสีผมก่อนว่าแบบเออสีผมนี้ไม่ไม่เหมาะกับน้องนะเราก็เลยบอกคุยนู่นนี่นั่นไปเรื่อยอะค่ะก็เลยทานข้าวเสร็จก็แบบว่าชวนไปอีกที่หนึ่งอ่าชวนไปอีกที่หนึ่งก็ไปนั่งคุยกันได้นานประมาณชั่วโมงเลยนะก็คือก็เลยเอาเงินให้เขาสองร้อยบาท
เงิน สองร้อย บาทเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ หลังจากนั้นหมอดูก็บอกว่าดวงชะตาของคุณพัชราพรกำลังตก มีเคราะห์หนัก ถ้าไม่รีบแก้ไข อันตรายถึงชีวิต หมอดูใจดีแนะนำวิธีแก้เคล็ดให้พ้นจากภัยร้าย ด้วยการโอนเงินให้กับทางวัด
เขาบอกว่าเงินเนี้ยเป็นเงินเงินเงินเคส คือน้องโอนไปให้ทางวัดอ่ะเดี๋ยวทางวัดก็จะโอนกลับมาให้น้องหมด คือโอนไปให้เขาเสร็จก็ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรติดต่อกลับมาเลยคือรวมๆก็เอาไปให้เขาประมาณห้าพันหกอะค่ะ
คุณพัชราพรหลงเชื่อว่าเงินที่โอนไป ห้าพันหกร้อย บาท จะได้คืนตามที่หมอดูบอก โดยที่ไม่รู้เลยว่า เธอกำลังตกเป็นเหยื่อของหมอดูจอมปลอม
ก็หลังจากที่เราเราโอนเงินไปให้เขาอะค่ะเราก็เลยไป search หาไงเออเราก็เลยแบบเอะใจว่าเฮ้ยมันมันจะจริงเหรอที่เขาจะโอนมาให้เราคือคือเพิ่งคิดได้ไง <laughs> เออก็เลยนี่แหละไปเจอน้องเขาตั้งกระทู้ก็เลยอืมเราก็เลยตัดสินใจบอกแม่แม่ก็เลยพาไปแจ้งความค่ะคราวนั้น
หลังแจ้งความทำให้รู้ว่ามีผู้หญิงถูกหลอกจากหมอดูคนเดียวกันนี้นับ สิบแปด ราย
จะเป็นผู้หญิงอะค่ะวัยประมาณเด็กอายุสิบแปดขึ้นไปอะค่ะจนถึงประมาณ ยี่สิบปลายๆอืมก็ไม่คิดว่าจะโดนแบบนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ถ้าเจอแบบคนมาทำอย่างเงี้ยกับเราอะเราจะแบบเดินหนีไปเลยไม่พูดกับเขาเลยถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตมาก
ภัยของผู้หญิงจากหมอดูลวงโลก ไม่เพียงแต่ต้องเสียเงินเท่านั้น ยังเสี่ยงต่อการถูกล่อลวงเพื่อไปทำอนาจารหรือล่วงละเมิดทางเพศอีกด้วย โดยแอบอ้างว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ ซึ่งมีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยหลงเชื่อ นี่คือภัยใกล้ตัวของผู้หญิงที่ชื่นชอบดูดวงชะตาค่ะ
มิจฉาชีพกลุ่มนี้ใช้ความเชื่อความศรัทธาเป็นเครื่องมือทำมาหากิน หากเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เกราะป้องกันแรกเริ่มต้นที่ตัวเราค่ะ ต้องใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจเชื่อ เพราะผลที่ตามมาอาจเป็นภัยร้ายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ผู้หญิงอย่างเราต้องรู้เท่าทัน ก่อนที่ภัยร้ายจะมาถึงตัวค่ะ